ทั้งสี่นางต่างว่าน่าสงสาร ช่างอ่อนหวานวอนวิงทุกสิ่งสรร วิบากกรรมจำเพาะเป็นเคราะห์ขัน ฉันพวกฉันพลอยผิดเพราะปิดบัง เมื่อวานนี้พระธิดาออกมาเล่นแลเขม้นเหมือนจะเถือเอาเนื้อหนัง จึงกริ้วโกรธกลับไปเสียในวัง แล้วตรัสสั่งให้ขอเฝ้าเข้ามาค้น ฉันทูลแกล้งว่าจะมาสาพิพักตร์ นางโฉมยงทรงชักเอาเหตุผล ว่าลูกเมียหม่อมมีสักกี่คน ฉันก็จนจึงมาถามเพราะพราหมณ์น้อย แม้นพรั่งพร้อมยอมอยู่เป็นขอเฝ้า จะให้เข้าเวรไว้ได้ใช้สอย หรือมีห่วงบ่วงใยใครจะคอยมาหยุดพักสักหน่อยแล้วจะไป ศรีสุวรรณนั้นเชิงฉลาดแหลม ทำยิ้มแย้มเยื้อนว่าอย่าสงสัย ฉันพี่น้องท้องเดียวมาเที่ยวไกล อันห่วงใยยังไม่มีทั้งสี่คน หมายพระนุชบุตรีเป็นที่พึ่ง คิดรำพึงสารพัดจะขัดสน เสด็จมาเที่ยวเล่นเห็นชอบกล นฤมลมองหาสุมาลี ฉันเด็ดได้ดอกรักจักถวายนางชม้ายเมียงเมินดำเนินหนี เสียน้ำใจเจ็บมาแต่ราตรี เดี๋ยวนี้พี่ว่าจะช่วยค่อยชื่นใจ ช่วยทูลองค์พระธิดาว่าดีฉันจะผูกพันพึ่งพักจนตักใส ซึ่งโฉมยงทรงระแวงแคลงฤทัย ฉันจะให้ทัณฑ์บนไว้จนตาย พระว่าพลางทาง ตัดใบตองอ่อนมาเขียนกลอนกล่าวประโลมนางโฉมชาย จนลงเอยอ่านต้นไปจนปลาย ไม่คลาดคลายถูกถ้วนแล้วม้วนตอง เอาโศกแซมแกมรักสลักหนาม เหมือนบอกความรักนางว่าหมางหมอง พี่เลี้ยงรับพับใส่ไว้ในซอง แล้วว่าน้องหวังพี่เป็นที่อิง ทุกวันนี้มีผ้าจำเพาะผืน ถ้ากลางคืนหนาวก็ได้แต่ไฟผิง ถ้าแม้นหม่อมกรุณาเมตตาจริง ช่วยว่าวิงวอนทูลพระธิดา ประทาน สีที่ห่มมาชมสวน ควรมิควรขอประทานถึงโทสา แล้วถอดธำมรงค์ครุฑบุษรา ฝากถวายพระธิดาวิลาวัลย์ พี่เลี้ยงรับแหวนน้อยชม้อยยิ้ม เห็นหงิมหงิมลิ้มลมช่างคมสัน จึงแกล้งว่า ช้าสักสองสามวัน ถ้าแม้นฉันได้ช่องจะลองทูล ปรารถนาผ้าผ่อนแต่เพียงนี้ เห็นท่วงทีก็จะได้คงไม่สูญ ค่อยดูเถิดฉันจะลาอาดูร ได้กราบทูลแล้วจะออกมาบอกความ แล้วสี่นางต่างจัดซองสลา ทอดผ้าป่าเรียงวางไว้กลางสนาม พลางยิ้มพลายชายตาละเจ้าพราหมณ์ เรียกบ่าวตามกลับ หลังเข้าในวัง ขึ้นปราสาทพระบุตรีทั้งสี่นางเข้าเคียงข้างแท่นทองอันผ่องใส ถวายแต่ส้มพวงดวงดอกไม้ แล้วใส่ไคล้ทูลความถึงพราหมณ์น้อย ไปพบที่ต้นลำดวนในสวนขวัญ ฉันลุมกันต่อว่าจนหน้าจ๋อย ไม่ทุ่มเถียงทำแต่แลชม้อย ช่างเรียบร้อยราบคาบไม่หยาบคาย ว่าที่จริงนั้นจะมาสาพิพักษ์ได้ดอกรักจากใคร่ได้ถวาย แม้นแม่ไม่เมตตาก็ทาตาย ขอถวายชีวาไม่อาลัย ดูท่วงทีกิริยามารยาทมิใช่ชาติพราหมณ์เทศข้างเพศใส ชลอยหน่อกษัตริย์รามาแต่ไกล เพราะจะใคร่เป็นขอเฝ้าเยาวมาน จะขับไล่ไปเสียให้พ้นสวนเธอคร่ำครวญวอนว่าน่าสงสาร จะให้อยู่ที่นี่ก็ขี้คร้าน จะโปรดปรานเป็นไฉนจะใคร่รู้ พระบุตรีฟังเล่าก็เศร้าสร้อย กลัวโฉมงามพราหมณ์น้อยจะอดสู เธอแก้ไขไม่เป็นน่าเอ็นดู จึงว่าพี่นี้ไปขู่เขาทำไม เป็นชีพราหมณ์หยามหยาบก็บาปปาก เพราะพวกมากเธอจึงต้านทานไม่ไหว ซึ่งพี่ว่าเป็นกษัตริย์สันทัดใจ คิดสำคัญฉันใดจะใคร่ฟัง ว่าจู้จี้ขี้คร้านฉานสงสัย หรือว่าใครกล่าวขวัญถึงฉันมั่ง เล่าแถลงแจ้งจิตอย่าปิดบัง จะขอฟังลิ้นลมคารมพราหมณ์ พี่เลี้ยงฟังโฉมโยงเจ้าทรงศักดิ์ทำเยื้องยักย้ำเยงเหมือนเกรงขาม แล้วแกล้งว่าอดสูดูไม่งาม เป็น เป็นควันวามกลัวจะปิดไม่มิดเมล ไม่มิดเปลว ถ้าทราบถึงปิตุลงให้ลงโทษเสียประโยชน์หญ้าแพรกจะแหลกเหลว ซึ่งเห็นความว่ามิใช่เป็นไพร่เลว เพราะองค์เอวอ้อนแอ้นละโอดองค์ ช่างระทวยสวยทรงสังวาลรัดเครื่องกษัตริย์สุริชาติราชหงส์ นึกจะทูลโฉมงามแต่ตามตรงกลัวจะทรงกริ้วโกรธลงโทษทัน พระธิดาว่าน้อยไปหรือพี่ผู้เช่นนี้น่าเบื่อไม่เชื่อฉัน ทำยอกย้อนหลอกลวงเพราะหวงกัน เถิดเช่นนั้นแล้วก็ไม่ พอใจฟัง ฉวยบุปผามาลีขยี้ทิ้ง พี่เลี้ยงชิงไปเสียสิ้นก็ผินหลัง ทั้งสี่นางต่างเข้าเคียงบัลลังก์ แล้วว่าตั้งแต่นี้ไปฉันไม่พลาง ถ้าตื้น ลึกหนักเบาจะเล่าแจ้ง อย่านึกแหน่งเลยพระน้องจะหมองหมาง ถ้าพราหมณ์น้อยนึกถึงก็นึงนาง วันนี้ร่างเรื่องสารให้ฉันมา กับธรรมรงค์วงน้อยเพชรรัตน์ เป็นกษัตริย์แล้วแน่นะแม่ แน่นักหนา แล้วหยิบของสองสิ่งที่ซ่อนมา ทูลถวายพระธิดาพระงางาม นางโฉมโยงทรงหยิบใบตองอ่อน เห็นโศกซ้อนแก้มรักสลักหนาม ก็แจ้งจิตปริศนาปัญญาพราหมณ์ แกล้งดิ้งความคลี่สารออกอ่านพัน ในสารศรีสุวรรณวงศ์ พงกษัตริย์บุรีรัตนามหาสวรรค์ สวัสดิ์หวังพระธิดาทิลาวัลย์ สู่เดินด้านดงแดนแสนกันดาร พยายามเข้ามหา มหันนบ หวังประสบวรนุชสุดสงสาร มาอาศัยในสวนอุทยานบุญบันดาลดลจิตพระพระธิดา เผอิญให้โฉมงามทรามสวาทมาประพาสชมพรรณบุปผา พี่ยนต์ยอดเยาวเลศเกศราช่างโสภานิ่มน้องละอองนวล ประไพพิมพ์นิ้มน้อยกลอยสวาทดังนางในไกรลาศมาเล่นสวน เสด็จกลับลับไปให้รัญจวนเฝ้าอักอวนอาวรณ์ร้อนฤทัย ด้วยยามยากจากเมืองมามุ่งหมาย ดังกระต่ายเต้นแลดูแขไข ครั้นเดือนดับลับเหลี่ยมเมรุไกล โอ้อาลัยเหลือแลชะแง้คอย เหมือนอกพี่ที่แสนเสน่ห์นุชเห็นสูงสุดที่จะได้สิ่งใดสอย ถ้าได้ดวงดอกฟ้าลีลาลอย ก็จะค่อยประคองนวลสงวนเชย จึงแต่สารเสี่ยงทายถวายแหวนใบทองแทนแผ่นทองพระน้องเอ๋ย ถ้าแม้นมาชาติก่อนเป็นคู่เคยขอให้เผยพจนาถประพาสมา แม้นแม่ไม่อนุกูลสูญสวาทเห็นสิ้นชาติชีวังจะสังขา จะเอากรุงลมจักรนคราเป็นป่าช้าสุมเพลิงเชิงตะกอน ขอเชิญนุชบุตรีปราณีสนองอย่าเหมาะอย่าหม่นหมองหมางรักในอักษร ช่วยชี้ตอบ ช่วยชี้ชอบตอบถ้อยสุนทรวรให้วายร้อนที่วิตกในอกเอ่ย พี่เลี้ยงฟังอ่านสารหวานเสนาะช่างฉอเราะเหลือดีเจ้าพี่เอ๋ยไม่หยามหยาบราบเรียบช่างเปรียบเปย พระน้องเอ๋ยทรงตอบให้ชอบกล แล้วว่าโศกแซมรักสลักหนามของพ่อพราหมณ์ทำมาน่าฉงน ทำซักไซ้ไต่ถามทั้งสามคนนฤมลมังเมินสะเทินที ว่าไม่รู้หรือขาปริศนาพราหมณ์เขาบอกความโศกสลักว่ารักพี่ นางหยิบแหวนมาดูรู้ว่าดีน้ำมณีใสสุดบุษรา เอาสวมใส่นิ้วนางพลางดำรัสเพชรรัตน์วงนี้ดีหนักหนา น้องจะขอซื้อไว้ให้ราคา เป็นเงินตราสักเท่าไรไม่เสียดายแต่เพลงยาวหยาบช้าฉันน่าแค้นจะตอบแทนเสียให้สมอารมณ์หมาย พลางคลี่สารอ่านซ้ำคำพิปรายแล้วบ่นว่าน่าอายอดสูใจ ทั้งสี่นางต่างปลอบตอบสมรเธอทุกข์ร้อนเล่าแจ้งแถลงไขชอบมิชอบตอบเล่นก็เป็นไร ไว้อาลัยล่อลวงดูท่วงทีอันธรรมรงค์วงนั้นฉันถวายไม่ซื้อขายขอเปลี่ยนภูษาสี ที่ทรงไปอุทยานเมื่อวานนี้เหมือนให้พี่ผ่อนพ้นทนทรมาน นางชมฉายอายใจทำไขซื่อพี่รักหรือจะให้ห่มให้สมนาถแต่จะขอคำมั่นจงสัญญาอย่าเอา อย่าเอาผ้าฉันไปให้ใครเลยแล้วเปลี่ยน เปลืองลิ้วทองออกกองไว้ฉันห่มไปผืนนี้แหละพี่เอ๋ย พี่เลี้ยงรับพับจีบแล้วชมเชยเป็นบุญเคยทำไว้ไม่ เห็นตายถึงน้ำค้างพร่ำพรมแลลมเฝ้าอนาถหนาวห่มผ้าก็ท่าหายนางโฉมยง ยิ้มเมินสะเทินอายค่อยเรียกชายถามไทยมิให้ดัง ครั่น ครั้นค่ำลงทรงกลอนอักษรสนองเขียนจำลองลงแผ่นกระดาษหนัง ให้หักใบต่อร้างที่กลางวังมาห่อทั้งดอกรักอักขระ พอรุ่งแจ้งแสงทองส่องสว่างทั้งสี่นางนุ่งสุรัตและผัดหน้าเอาสารซ่อนใส่กลีบในหีบงา กับทั้งผ้ากลองทองของสำคัญร้องเรียกหาข้าวข้าสาวแต่เช้าตรู่ออกประตูเดินด่วนไปสวนขวัญพอประสบพบพราหมณ์หยุดพร้อมกันศรีสุวรรณยิ้มย่องแล้วร้องเชิญพวกพี่เลี้ยงเรียงนั่งริมต้นแก้วคำนับแล้วยิ้มพลายและคายเขยกำลังฉันหิวโหยแต่โดยเดินพอเชื้อเชิญชื่นใจกระไรเลยแต่ก่อนไซไม่เห็นเหมือนเช่นนี้มิพอทีนั่งหนีนั่งเอนหลังเฉยทั้งสี่นางต่างหัวเราะทำเยาะเย้ยพลางเปรียบเปรยบอกความเจ้าพราหมณ์พันธรรมลงวงนั้นฉันถวายนางชมฉายซักไซ้จนไก่ขัน จึงประทานกลองทองของสำคัญเป็นรางวัลที่พี่พ่อมาสามิสาพิพักษ์และเปิดหีบหยิบของออกส่งให้จะลาไปก่อนแล้วค่ะธุระหนักทั้งสามพราหมณ์ตามส่งด้วยจงรักและชวนชักนารีทั้งสี่คนเที่ยวชมสวนชวนเก็บบุปผาชาติเดียรดาษดอกดวงเป็นพวงผล ดอกชงโคโยธกาเจ้าสานนท์ช่วยเก็บให้นางอุบลบังออนเจ้าโมรากรีดเล็บเก็บจำปีให้ปภาวดีศรีสมรเจ้าวิเชียรเก็บกฐินกลิ่นขจรกับพุทธซ้อนตามส่งให้จงกลศรีสุดานั้นไม่ได้ดอกไม้ด้วยดูเขินดูเขินขวยคิดเห็นไม่เป็นผลนางค้อนเพื่อนเคืองพราหมณ์ทั้งสามคนออกเดินบ่นเบือนหน้าให้ผ่าทีทั้งสามพราหมณ์ตามเด็ดดอกไม้ให้นางแค้นใจฉวยฉีกแล้วหลีกหนีนางประภาอุบลจงกลนีต่างยินดีเดินกลายเที่ยวร่ายไปพี่เลี้ยงพราหมณ์ตามนางไม่ห่างเหินแล้วหยอกเอินรอเรียงเข้าเคียงไหลเห็นลับลับจับต้องทำลองใจนางผลักไสข่วนหยิกทำพลิกแพงศรีสุดาหน้าเงาเที่ยวเซาซีจะอยู่นี่แล้วหรือเจ้าจึงจะจึงเฝ้าแฝงเที่ยวเก็บเล็มเต็มห่อให้พอแรงยังจะแกล้งชักช้าน่ารำคาญทั้งสามนางต่างว่าน่าหัวเราะเพราะไม่พอจึงได้วุ่นเที่ยวงุ่นง่านอย่าเปรียบเปยเลยแน่แม่แห่พานจะต้องการก็มาเอาของเราไปศรีสุดาว่าเจ้าเอาเถิดแม่ข้าเป็นแต่นอกส่วนไม่ไม่ควรได้ <coughs> จึงแบ่งปันกันชมให้สมใจดิฉันไม่ชิงช่วงอย่าหวงกันคอหอยเดียวเจียวหม่อมช่างพร้อมหน้าออกลุมท้าคารมล้วนคมสันยังอยู่อีกไหนเล่าหรือเท่านั้นมาช่วยกันเถียงเล่นก็เป็นไรน่าเจ็บอกยกแรกสิแปลกเพื่อนจะตักเตือนฉุดลากไม่อยากไหวเจ้าค่อยอยู่เถิดข้าจะลาไปมาเรียกหาข้าไทยแล้วใครล่ะทั้งสามนางต่างว่าต่อหน้าพลางคงเกิดความแล้วล่ะแม่แน่นักหนานี่เนื้อเคราะห์เพราะหลงด้วยมาลาพระธิดารู้เรื่องจะเคืองคันเจ้าพราหมณ์ว่าน่า เจ้าพราหมณ์ว่าน่าแสนสงสารน้อง ถ้าแม้นต้องโทษพี่จะทำขวัญ เอ็นดูด้วยช่วยกระเตื้องที่เรื่องนั้นให้ถึงกันเสียรู้แล้วเถิดแก้วตา ทั้งสามนางต่างว่าอย่าปรารภจะให้สบสมมาตรปรารถนา น่ารำคาญป่านนี้ศรีสุดาจะไปว่าอย่างไรที่ในวัง คอยอยู่เถิดฉันจะลาช้าไม่ได้จะสงสัยซ้ำละซ้ำร้ายเมื่อภายหลัง แล้วลุกมาหาบ่าวพวกชาววังไม่รอรั้งรีบไปจะให้ทัน ฝ่ายเจ้าพราหมณ์สามนายสบายจิตว่าผู้หญิงติดต่างชวนกันสวนสัน บ้างบ่นว่าถ้าแม้นไม่กีดกัน จะได้ฉันหวานหวานสำราญใจ แล้วยิ้มพลายบ่ายหน้ามาหาน้องเห็นโหมกลองกลิ่มจิต พิสมัยก็เคียงข้างต่างว่าผ้าสบายข้าจำได้แน่นักประจักษ์ตา นางโฉมยงทรงห่มมาชมสวนยังหวนหวนหอมกลุ่นอุ่นนักหนา พางหัวเราะเยาะหยันจำนันจาไหนศาลาเล่าพ่อจะขอชม ศรีสุวรรณกลั้นยิ้มเยือนสนอง วันนี้น้องได้แต่ผ้าออกมาห่ม ส่วนพี่พราหมณ์ตามติดได้ชิดชมต่อจะสมปรารถนาจึงช้านาน สำรวจพลางทางหยิบกระดาษหนัง พี่จะฟังหรือกรอักษรสาร คำคารมสมทรงของนงคราญ แล้วทรงอ่านให้สามเจ้าพราหมณ์ฟัง สุภสารฉานสนองใบตองอ่อน ซึ่งวิงวอนว่าไม่ขาดสวาทหวัง ก็ขอบใจไมตรีดีกว่าชัง ไม่ปิดบังบอกวงพงประยูร อันบุรีรัตนามหาสวรรค์ สารพันโพไคทั้งไอศูรย์ แสนสมบัติสตรีบริบูรณ์ย่อมเพิ่มพูนผาสุกทุกเวลา ไฉนต้องท่องเที่ยวแสวงคู่น่าอดสูเสียเดชพระเชษฐา ซึ่งเสียงทายหมายมาศสวาทมา นี่เมตตาชีวันจะบรรลัย ทั้งรำพันสรรเสริญเห็นเคินนัก ถึงจะรักก็ไม่รักจนตักใส ที่ข้อนั้นครั้นจะเชื่อก็เหลือใจ เขาว่าไว้หวานนักก็มักลา ถ้ารักนักมักไหน คล้ายหนาวตั้งจากเยายุพินจินตลา แม้นพระองค์ทรงเดชเจตนาจงตรึกตราตองความบุราณ เสด็จกลับกรุงไกลไอสวรรค์ จึงจัดสรรทูลถือหนังสือสารมาทูลองค์ศักดิ์จักรพาลโปรดประทานก็จะได้ดังใจจง ซึ่งจะปลอบชอบจิตพิสมัยเห็นจะไม่เหมือนจิตคิดประสงค์ ทูลแถลงแจ้งความตามตกลงพระโฉมยงอย่าได้อ่างขนางเอ่ย